สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ 23 มกราคม 2568 ค่ะสำหรับวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้ ราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้นต่อเนื่อง มายืนเหนือแถวบริเวณ 2,750 เหรียญได้ เรียกได้ว่าราคาทองคำยังคงมีความแข็งแกร่งขึ้นมาทดสอบแนวต้านทางจิตวิทยาได้อย่างมั่นคง โดยเมื่อวานนี้ราคาทองคำขึ้นไปทำจุดสูงสุดที่ระดับ 2,763 เหรียญ ก่อนจะมีแรงเทขายทำกำไรย่อลงมาปิดที่ระดับ 2,756 เหรียญ ขณะที่กองทุนทองคำ SPDR เมื่อวานนี้ขายออก 2.3 ตัน ปัจจุบันถือครองทองคำที่ 869.36 ตัน ภาพรวมทางด้านเศรษฐกิจจะเห็นได้ว่าทุกฝ่ายต่างกังวลกับภาวะเงินเฟ้อที่จะปรับตัวสูงขึ้นจากนโยบายของทรัมป์ในการเก็บ ภาษีศุลกากรเพิ่มขึ้นในหลายประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากเม็กซิโกและแคนาดา ขณะที่ทางด้านยุโรปส่งสัญญาณพร้อมเจรจาเพื่อให้เป็นการค้าที่ยุติธรรมและเสรี ขณะที่ในส่วนของจีนทรัมป์เตรียมพิจารณาเก็บภาษี 10% ก่อนในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ ด้านดัชนีดอลลาร์เมื่อวานนี้เปิดที่ระดับ 107.98 จุด และขึ้นไปทำจุดสูงสุดที่ระดับ 108.27 จุด ก่อนที่จะมาปิดที่ระดับ 108.27 จุด ขณะที่ค่าเงินบาทแข็งค่าเล็กน้อยจากเมื่อวานเปิดที่ระดับ 33.99 บาทต่อดอลลาร์ ขณะที่เช้านี้อยู่ที่ระดับ 33.97 บาทต่อดอลลาร์ จะเห็นได้ว่าการตลาดแกว่งตัวค่อนข้างมากจากสงครามการค้า วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้นต่อเนื่อง และเป็นจุดที่น่าเทขายทำกำไร ควรเข้าซื้อเมื่อจังหวะอ่อนตัวตามแนวรับ โดยวันนี้คาดว่าราคาทองคำจะมีแนวรับที่ระดับ 2,745 เหรียญ และแนวต้านที่ระดับ 2,780 เหรียญ Gold Online Futures คาดว่าจะมีกรอบแนวรับ 2,760 เหรียญ และแนวต้านที่ 2,795 เหรียญ และ Gold Comex คาดว่าจะมีกรอบแนวรับ 2,755 เหรียญ และแนวต้านที่ 2,790 เหรียญ ในส่วนของราคาทองคำไทยจะมีแนวรับระยะสั้นที่ 43,800 บาทต่อบาททองคำ และมีแนวต้านระยะสั้นที่ 44,400 บาทต่อบาททองคำ สำหรับแนวรับที่ 1 ในวันนี้ 2,745 เหรียญ แนวรับที่ 2 2,735 เหรียญ แนวต้านที่ 1 2,780 เหรียญ และแนวต้านที่ 2 2,790 เหรียญ และกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ